สำหรับข้อนี้นะครับ ข้อหนึ่งเดี๋ยวเฉลยช่วยกันหน่อยเร็วได้ทำไปแล้วเร็ว เติมเครื่องหมายอะไรนะ
อ้าปากไปทางสี่
เอาปากใหญ่ทางสี่
4เป็นยังไงเนี่ย เราเอาอะไรมาคูณ
เอา
เอา2นะ คูณ2ก็จะเป็น8ใช่ไหมครับ8มากกว่าใช่ไหมครับ
เขียนไปเลย
ข้อ2ล่ะ เครื่องหมายอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่า
หันปากหันดาบไปทาง
ตอบว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่าอย่างนี้เหรอครับ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ก็ต้องเป็น
น้อย
น้อยกว่า ข้อ3ล่ะ
เท่ากับ
เท่ากับข้อ4
น้อยกว่ามากกว่า น้อยกว่า
มากกว่าแบบนี้เหรอครับ
แบบนั้นแหละ
ใช่ไหมเพราะว่าเราเอา4มาคูณเนาะ
บอกแล้ว
ข้อ 5เป็นยังไง
วิ่ง
มากกว่า
ข้อ5
เท่ากับ
เอา
เท่ากับ
อะไรมาคูณเนี่ย เอา2มาคูณ2 10เป็น20เพราะฉะนั้นมากกว่านะครับ ข้อ 6เท่ากับเหรอครับ
โอ้โหเท่ากับ
เราเอาอะไรมาคูณครับ เอา6มาคูณ6 5 30 6 3 18 18ส่วน30ก็ต้องเท่ากับ
เย่
ไปดูข้อ7ต่อนะครับ
ถือว่าถือ
ข้อ7เอาอะไรมาคูณครับ ให้ตัวส่วนมันเท่ากัน
เอาอย่างว่าลืมแล้วเอาห้า
เอายังก็ไม่รู้
เอา5นะครับ พอ5มาคูณส่วนก็5ไปคูณเศษ9 5 45 5คูณ5เป็น25 25เป็นยังไงกว่า36 ครับ
น้อยกว่า
น้อยกว่านะครับ
ถือ
ข้อ8แล้วครับ
อันเดียววะ
เอาอะไรมาคูณ ให้ตัวส่วนมันเท่ากัน
เจ็ดเอาเจ็ด
เอา7นะครับ ก็คูณทั้งเศษและส่วน6 7 42เท่ากันแล้ว4 7 28
น้อย
น้อยกว่า
น้อยกว่า
เป็นยังไงครับ น้อยกว่า ถูกไหม ถ้าไม่ถูกแก้ไขนะครับ
ผมถูก
11ส่วน16กับ55ส่วน80 16คูณอะไรได้80ครับ
เท่ากับ
แก้ไข
16คูณอะไรได้80
ไปไหน
บวกห้า
16คูณ5ก็เอามา5มาคูณทั้งเศษและส่วน16 5เป็น80 11คูณ5เป็น55เพราะงั้นเท่ากับนะครับ
เย่
ข้อที่10ครับ
มากกว่า
สาม
เอาอะไรมาคูณ12ครับ เอา3นะครับ คูณทั้งเศษและส่วน12 3เป็น36 20คูณ3เป็น
โอเค
60เพราะฉะนั้น
น้อยกว่า
57 น้อยกว่า60นะ
ถูก
ข้อ11
รู้บอก
เอาอะไรมาคูณ8ครับ
สาม
เอา3 3 8 24นะครับ3คูณ7เป็น21เพราะฉะนั้น21มากกว่า19
เอ้ย
ข้อนี้ตัวส่วนเป็น5เอาอะไรมาคูณถึงจะได้45ครับ 5คูณอะไรได้45ครับ5คูณ9ก็คูณทั้งเศษและส่วน9คูณ1เป็น9 9เป็นยังไงก็8
มากกว่า
มากกว่า
คือเลย
ถูกไหมเนี่ยทำไมเงียบๆถูกนะ
คือ
ข้อนี้5ส่วน7ตัวส่วนเป็น7กับตัวส่วนเป็น56 7คูณอะไรได้56ครับ
แปด
7คูณ8เอามาคูณทั้งเศษและส่วน5คูณ8เป็นเท่าไหร่ลูก
31
5คูณ8
40
40 40เป็นยังไงกว่า31ครับ
มากกว่า
มากกว่า ต่อไปส่วนเป็น20กับส่วนเป็น40เอาอะไรมาคูณครับเอา2มาคูณ2คูณ20เป็น40เท่ากันแล้ว32คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น34เอ้ย64
64 64เป็นยังไงกว่า60
มากกว่า
มากกว่า ข้อที่15ครับ9ส่วน10ฟัง9ส่วน10นะครับ คุยกันแข่งอีกแล้ว9ส่วน10ทำตัวส่วนให้เป็น90สิครับเอาอะไรมาคูณ เอาอะไรมาคูณครับ
เอาเก้า
เอา9เอา9มาคูณ9คูณทั้งเศษและส่วน9คูณ10เป็น90 9คูณ9เป็น
81
81เป็นยังไงกว่า 80
มากกว่า
มากกว่า
มากกว่า ข้อสุดท้าย
36
เอา3มาคูณ6ใช่ไหมครับ7ก็ต้องคูณ6ด้วย7คูณ6เป็น เท่าไหร่ครับ7คูณ6
84
42
42ส่วน18เท่ากันไหม
เท่ากัน
จบข่าว
เย้
ถูกหมดไหม
ไม่
เยี่ยมมาก